สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ จากฝั่งญี่ปุ่นมาคุยกันค่ะ คือมีบริษัทหนึ่งชื่อ Metaplanet อยู่ ๆ ราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นมาเลย ซึ่งเบื้องหลังเนี่ยมันมาจากการประกาศครั้งสำคัญแค่ครั้งเดียว ที่อาจจะทำให้บริษัทนี้กลายเป็นเหมือน MicroStrategy แห่งเอเชียไปเลยก็ได้
ใช่เลยครับ คือพวกเขาประกาศว่าจะระดมทุนเพิ่มอีกตั้ง ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ โดยเงินทั้งหมดเนี่ยมีเป้าหมายเดียวเลยนะครับ ก็คือการเอาไปซื้อ Bitcoin เพิ่ม ซึ่งเอ่อนี่ไม่ใช่แค่การลงทุนธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเดิมพันอนาคตของบริษัททั้งหมดไว้กับ Bitcoin เลยก็ว่าได้
โห น่าสนใจมากค่ะ แล้วการระดมทุนครั้งนี้เขาเลือกใช้วิธีออกหุ้นบุริมสิทธิชนิดไม่มีกำหนดไถ่ถอน ซึ่งฟังดูเอ่อมันซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ทำไมไม่แค่ใช้เงินสดหรือว่ากู้เงินแบบปกติล่ะคะ การเลือกใช้วิธีนี้มันมีข้อดีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ การเลือกใช้หุ้นบุริมสิทธิแบบนี้เนี่ย มันเหมือนการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมาก คือมันบอกนักลงทุนว่านี่ไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้น แต่มันคือความมุ่งมั่นในระยะยาวแบบไม่มีกำหนดเลย เพราะหุ้นมันไม่มีวันหมดอายุ
อ๋อ ค่ะ
แล้วการจ่ายปันผลคงที่ก็แสดงถึงความมั่นใจว่าจะสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าต้นทุนทางการเงินนี้ในระยะยาว มันเหมือนการประกาศเลยครับว่า เราเชื่อใน Bitcoin อย่างสุดหัวใจ และนี่คือกลยุทธ์หลักของบริษัทนับจากนี้ไป
เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนั่นเอง แล้วดูเหมือนตลาดจะซื้อไอเดียนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าราคาหุ้นดีดตัวขึ้นทันทีเลย บวกไป สามจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ปิดที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด เยน ซึ่งมันทำให้คิดถึงประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจขึ้นมาเลยค่ะ เหมือนกับว่าตลาดไม่ได้ให้รางวัลพวกเขาเพราะแค่เออชอบ Bitcoin แต่กำลังให้รางวัลกับหนีออกจากเงินเยนที่อ่อนค่าลงเรื่อยๆ ด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นี่คือหัวใจของเรื่องนี้เลย
อ๋อ
ในสภาวะที่เงินเยนอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องมาหลายปีเนี่ย การถือเงินสดไว้เฉยๆ ก็เหมือนกับมูลค่ามันลดลงทุกวัน Bitcoin ก็เลยกลายเป็นทางออกหรือเอ่อเครื่องมือป้องกันความเสี่ยง หรือ hedge ที่มีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับบริษัทในญี่ปุ่นตอนนี้
ค่ะ และที่สำคัญก็คือ ญี่ปุ่นมีกฎหมายสินทรัพย์ดิจิทัลที่ชัดเจนมาก ทำให้บริษัทสามารถถือ Bitcoin ในงบดุลได้อย่างโปร่งใส ถูกต้องตามกฎหมายเลย
พอเห็นภาพในญี่ปุ่นชัดเจนแล้วก็อดคิดถึงภาพใหญ่ไม่ได้เลยค่ะ ว่านี่เป็นแค่เรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะที่ญี่ปุ่น หรือว่าเรากำลังเห็นโดมิโนตัวแรกที่กำลังจะล้ม แล้วก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลกค่ะ
เรากำลังเห็นจุดเริ่มต้นของเทรนด์ที่ใหญ่กว่านั้นมากครับ ที่เขาเรียกกันว่า corporate Bitcoin accumulation
Corporate Bitcoin Accumulation ใช่ครับ หรือก็คือการที่องค์กรต่างๆ ทั่วโลกเริ่มนำ Bitcoin เข้ามาเป็นสินทรัพย์ในคลังของตัวเอง สิ่งที่ Metaplanet ทำเนี่ย มันเหมือนกับการจุดประกายให้บริษัทอื่น ๆ ในเอเชียเห็นว่ามันมีโมเดลที่ทำได้จริง แล้วมันก็คล้าย ๆ กับทฤษฎีเกมเลยนะครับ คือบริษัทแรก ๆ ที่ทำอย่าง MicroStrategy หรือ Metaplanet เนี่ย จะได้เปรียบมหาศาลจากราคาหุ้นที่พุ่งขึ้น
ค่ะ
แต่บริษัทสุดท้ายที่เข้ามาในเกมนี้ อาจจะไม่ได้ทำเพื่อสร้างความได้เปรียบแล้ว แต่ทำไปเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นเอง
โห หมายความว่าถ้าบริษัทใหญ่ ๆ ทั่วโลกเริ่มเล่นเกมนี้กันหมด มันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อปริมาณบิตคอยน์ในตลาดเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ และนั่นคือสิ่งที่หลายคนทั้งกังวลและก็ตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน ก็คือภาวะที่เรียกว่า supply shock
Supply shock
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าบริษัทมหาชนทั่วโลก ตัดสินใจแบ่งเงินทุนสำรองแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาไว้ในบิตคอยน์อุปทานบิตคอยน์ที่หมุนเวียนอยู่ในตลาด จะถูกดูดซับเข้าไปอย่างรวดเร็วและมหาศาลเลย ซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนพลวัตของตลาดไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
สรุปวันนี้นะคะ Metaplanet ไม่ได้แค่ซื้อ Bitcoin เพิ่ม แต่กำลังส่งสัญญาณการเปลี่ยนผ่านเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่ที่ตลาดให้การยอมรับ และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของคลื่นการสะสม Bitcoin โดยองค์กรทั่วโลกเลย
ใช่ครับ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราเหมือนกันนะ ว่าในขณะที่บริษัทต่างๆ เริ่มนำมาตรฐานบิตคอยน์มาใช้กับงบดุลของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้จะเปลี่ยนวิธีการประเมินมูลค่าพื้นฐานของบิตคอยน์ไปอย่างไร จะทำให้มูลค่าของมันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ขององค์กรมากกว่าความรู้สึกของนักลงทุนรายย่อยหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโต สวัสดีค่ะ